ยกสำรับไปให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็นำไปแจกจ่ายตามเรือนต่างๆ รวมทั้งพวกเราทุกคนได้เลย
เจ้าค่ะคุณหนู
สำรับของท่านเจ้าคุณ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เจ้าค่ะ
กลับบ้านไปไม่กี่วัน นี่เองกลับมาพร้อมอะไรเนี่ยนางช้อย
ไม่ทราบเจ้าค่ะ คุณหนูยิ้มเป็นคนทำแล้วให้บ่าวยกมาเจ้าค่ะ
หืม หน้าตาน่ากินมากเลยลูก
งั้นชิมเลยนะคะ หนูยิ้มอยากให้คุณแม่ชิมรสมือหนูยิ้มค่ะ
จ้ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
อร่อยมากเลยจ้ะ ลูกของแม่เนี่ยเก่งจริงๆ
คุณแม่กินเยอะๆนะคะ
คุณหนูยิ้มเจ้าขาบ่าวได้ดอกไม้มาแล้วเจ้าค่ะ
โอ้โห งามๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าต่อไปเราคงต้องปลูกกันเองแล้วนะพุทธซ้อน จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อหา อยากใช้เมื่อไหร่ก็ไปตัดมาใช้ได้เลย
เจ้าค่ะ
คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูยิ้มจะไปเก็บใบเตยมาจัดดอกไม้นะคะ
เดี๋ยวบ่าวไปเก็บมาให้เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร หนูยิ้มจะไปเลือกเอง พุทธซ้อนเอาดอกไม้ไปไว้ที่หอนั่งไป
เจ้าค่ะ นางรุ้งไปช่วยคุณหนู
จ้ะแม่
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวันช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ